ชื่อว่านางสาวพิญญาวงชาลีนะคะ เป็นอดีตประธานชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนหนองแกรุ่นที่ 2 ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูค่ะ เราจะต้องแคร์จิตใจของผู้รับบริการนะคะ คิดง่ายๆก็คือเราต้องการการรับบริการแบบไหน เราก็ต้องให้การบริการแบบนั้น เป็นคนหนองบัวลำพูตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เรียนมัธยมอยู่ที่ศรีบุญเรืองค่ะ แล้วก็ไปเรียนที่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีค่ะ อันดับแรกนี่ไม่ได้เชิงว่าเป็นอาชีพในฝันหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นอาชีพที่น่าจะทำงานได้ง่ายและเร็ว หมายถึงว่าจบมามีงานทำเนี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ลำบากพ่อแม่นาน หนูหยุดไปแค่2 อาทิตย์ก็เลยเริ่มทำงานเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลเนาะมันก็แบ่งเป็น2ระบบอยู่แล้ว OPD หมายความว่าผู้ป่วยนอกทั่วไป ก็ให้มาให้ตรงเวลาตามโรคอะค่ะ8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มเนี้ยมันจะเป็นโรคทั่วไปอยู่แล้ว ทีนี้เขาช่วงนี้มันจะมีปัญหามากห้องฉุกเฉินใช่ไหมคะ ห้องฉุกเฉินนี่อยากให้เข้าใจว่ามันคือเฉพาะคนไข้ที่ฉุกเฉิน ฉุกเฉินหมายความว่าคนไข้ที่เสี่ยงต่อภาวะเสียชีวิต ถ้าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือในตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นบอกว่ามีไข้มา5 วันแล้วมาห้องฉุกเฉินมันแปลกไหมคะแล้วใน 2-3 วันที่ผ่านมามันไม่หนักกว่านี้หรอ ทำไมถึงไม่มาอย่างเงี้ยค่ะ ให้แยกจำเพาะว่าไหนคือฉุกเฉิน แต่ถ้าแบบปวดท้องรุนแรงไม่ต้องอดทนนะคะ ให้มาห้องฉุกเฉินแบบนี้ค่ะ ฝากไปบอกแค่คนที่จะมาโรงพยาบาลนะคะว่าทุกคนก็มีความเร่งด่วนในสุขภาพของตัวเองเหมือนกัน คนนี้เขาก็ป่วย คนนี้เขาก็ป่วย เขาก็มีความเร่งรีบเหมือนกัน แต่คนทำงานมันคือคนเดียวค่ะ มันจะไป2คนพร้อมกันอย่างนี้ไม่ได้ เราก็เร่งอยู่นะคะ เรียนพยาบาลต้องเน้นเรียนสายวิทย์คณิตเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็ต้องมีความอดทนร่วมด้วยละกัน เพราะว่าเรียนผ่านมาทำงานผ่านมาใช้ความอดทนเยอะมาก คือมันไม่ใช่แค่แบบเรียนแบบนอนหนังสือไปเลยค่ะ มันต้องทำทั้งกิจกรรม เพราะว่าในวิทยาลัยเนี่ยก่อนจะจบมา4 ปีก็มีกิจกรรมเหมือนที่อื่นๆค่ะ มีทั้งสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียนต่างๆ ถามว่าหนูได้เข้าไปเรียนวิทยาลัยอะค่ะ ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้ไหมแน่นอนค่ะ เพราะหนูว่าหนูเป็นเด็ก TO BE NUMBER ONE ไปที่ไหนคนก็ เรียกให้ทำกิจกรรมเหล่านั้นอยู่แล้ว เข้า TO BE ได้เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยตอนม.3 ไปเข้าสภาเด็กและเยาวชน เพราะว่าเขาขอตัวแทนหมู่บ้านละ5 คน พอหลังจากไปเข้าเสร็จหนูก็ไม่รู้ว่าหนูไปถูกตาคณะกรรมการ TO BE หรือยังไงค่ะ เขาก็เลยเรียกหนูว่าอยากทำกิจกรรมเพิ่มไหมมันดีนะ มันจะทำให้หนูใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ ก็ไปก็ไปสิอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นหนูก็เริ่มทำ TO BE ตั้งแต่ม.3 หนูเข้ามาทำในฐานะสมาชิกปกตินะคะ ทั่วไปที่ทำกิจกรรมทั่วไปเลยค่ะ เขาให้ทำอะไรก็ทำให้เดินรณรงค์ก็ทำให้ไปทำอะไรทำหมดเลย จากนั้นหนูก็เหมือนฉายแววเรียกได้ไหมคะ ตอนม.5 หนูก็เลยถูกคัดเลือกให้เป็นประธานชมรม TO BE NUMBER ONE ค่ะ แล้วก็เป็นผู้นำเสนอกิจกรรมชมรม คือเดิมทีหนูก็เป็นคนชอบร้องเพลง ชอบเป็นพิธีกร มีความแบบกล้าแสดงออกนิดนึง พอถูกจุดไฟมันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เรามีดีนี่หว่า ก็จัดเลยค่ะ จัดเต็มตั้งแต่นั้นมา ทำอยู่อย่างนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ได้เจอเพื่อน ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ได้เรียนรู้การเข้าสังคม คือทีนี้พอจบจาก TO BE NUMBER ONE ไปอะค่ะ หนูก็ไปเข้าเรียนมหาลัยอย่างที่หนูบอกพี่ว่า วิทยาลัยหนูมันมีกิจกรรม หนูก็เลยยึดคำนั้นนะคะ คือการเรียนอะมันสอนให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมมันสอนให้คนทำงานเป็น หนูทำกิจกรรมเป็นเพราะว่า TO BE NUMBER ONE สอนหนูเยอะ ปฏิสัมพันธ์ของหนูคือเริ่มพุ่งพล่านพุ่งเลย พอเราเรียนรู้ที่จะเข้ากับคนได้ง่าย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ต้องไปเหงาไปเศร้าใช่ไหมคะ เรียกว่าความผูกพันได้ไหมคะ มันผูกพัน มันอยากให้ TO BE NUMBER ONE เนี่ยไปต่อค่ะ ถ้าไม่มีกิจกรรมเหล่านี้น้องๆจะรู้สึกเสียดายไหม หนูรู้สึกว่าการมีกิจกรรมให้น้องๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มี TO BE NUMBER ONE เนี่ย มันจะทำให้น้องๆ อย่างน้อยก็มี EQ ที่ดีอะค่ะ ถ้ารู้สึกเหงา หนูรู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความสามารถแต่ไม่มีเวทีที่แสดงออกมาเถอะค่ะ เดี๋ยว TO BE NUMBER ONE เนี่ยจะหล่อหลอมให้คุณ จุดไฟอะค่ะ เหมือนหนูที่โดนไฟดอกแรกแล้วก็พุ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ